ฉันอายุ ห้าสิบสาม ปีแล้ว ทำอย่างไรฉันจึงจะรวย ไม่มีวิธีรับประกันว่าจะร่ำรวย แต่มีบางสิ่งที่คุณสามารถทำได้เพื่อเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จทางการเงิน ลงทุนอย่างชาญฉลาด การลงทุนเป็นวิธีที่ดีที่สุดวิธีหนึ่งในการสร้างความมั่งคั่งเมื่อเวลาผ่านไป พิจารณาการกระจาย พอร์ตการลงทุนของคุณด้วยการผสมผสานระหว่างหุ้น พันธบัตร และสินทรัพย์อื่นๆ ทำวิจัยของคุณและขอคำแนะนำจากที่ปรึกษาทางการเงินหากจำเป็น เริ่มต้นธุรกิจ หากคุณมีจิตวิญญาณของผู้ประกอบการ การเริ่มต้นธุรกิจอาจเป็นหนทางหนึ่งในการสร้างความมั่งคั่ง ลองเริ่มต้นธุรกิจในสาขาที่คุณหลงใหลและมีประสบการณ์ ดำเนินชีวิตตามวิถีทางของคุณ หนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณสามารถทำได้เพื่อสร้างความมั่งคั่งคือการใช้ชีวิตในวิถีทางของคุณ หลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ชำระหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูง และออมเงินให้ได้มากที่สุด เครือข่าย การสร้างเครือข่ายมืออาชีพที่แข็งแกร่งสามารถนำไปสู่โอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ และความก้าวหน้าในอาชีพ เข้าร่วมกิจกรรมเครือข่าย เข้าร่วมองค์กรวิชาชีพ และใช้โซเชียลมีเดียเพื่อเชื่อมต่อกับผู้อื่นในสายงานของคุณ โปรดจำไว้ว่าการสร้างความมั่งคั่งต้องใช้เวลาและความพยายาม ไม่มีทางลัดหรือการรับประกัน จดจ่อกับเป้าหมายของคุณ และอย่ากลัวที่จะขอคำแนะนำจากผู้อื่นไปพร้อมกัน